เกม Valorant นั้นเป็นเกมยิงปืนน้องใหม่ที่เปิดตัวออกมาได้อย่างสวยงาม ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงด้านของการแข่งขัน Esports ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเราจะเห็นได้จากการมีทัวร์นาเมนต์ต่างๆในทั่วทุกมุมโลก ซึ่งในประเทศไทยนั้นมันก็ฮิตเช่นกันที่มีการแข่งขันภายในประเทศ อยู่ในทุกฤดูกาล รวมไปถึงมีผู้เล่นและทีม Esports มากมายที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกมาแล้ว ดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าในลีก Valorant ของไทยนั้น มันมีช็อตไหนกันบ้าง ที่เรียกได้ว่ายิงคมๆ จนคนดูต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว และถ้าหากทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เหตุการณ์ที่ 5 อภิญญาเก็บ ace สำหรับช็อตที่ 5 นั้น มันก็เกิดขึ้นในการแข่งขัน Valorant Challenger Thailand รอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเป็นการมาเจอกันระหว่างทีม FW Esports และทีม No Brimstone โดยในเกมแรกนั้น ก็เป็นทางทีม FW ที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างดี และขึ้นนำไปก่อน 1 เกม และในเกมที่ 2 ในแผนที่ Icebox นั้น ในช่วงราวแรกๆ ของการแข่งขัน ก็เป็นทาง FW ที่สามารถทำเกมได้ดีกว่า ก่อนที่จะโดนตีไข่แตกในราวที่ 5 และเมื่อเข้าสู่ราวที่ 6 นั้น ทาง FW ก็มีปัญหาทางด้านการเงิน จนทำให้ผู้เล่นทั้งสองคนของทีมนั้น ต้องเล่น eco ด้วยปืน Sheriff เมื่อราวที่ 6 ได้เริ่มต้นขึ้น ก็เป็นอภิญญาและพริมมี่ของทีม FW ที่มีtiming ที่ดีกว่า และสามารถจัดการศัตรูไปได้ถึง 2 คน แต่แล้วทางทีม NB ก็ได้สวนกลับมาโดยการจัดการผู้เล่นฝั่ง FW ไปถึง 3 คนด้วยกัน รวมไปถึงได้ชุบเพื่อนขึ้นมาอีกคน ซึ่งนั่นก็ทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นใจให้กับฝั่งของ NB มากกว่า เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ทางอภิญญาก็เลยได้ทำการ rotate ไปยังจุด A โดยที่มีจิตบอยเป็นคนคอยดักผู้เล่นฝั่ง NB ให้ ที่จะมาจากโซน Defender Spawn และเมื่อทางอภิญญาสามารถวาง spike ได้สำเร็จแล้ว มันก็เลยทำให้ผู้เล่นฝั่ง NB นั้น ได้แห่กันไปที่โซน A ทว่าจิตบอย คนที่จะเป็นคน key man ในรอบนี้ กลับถูกพบตัวจากการสแกนของผู้เล่นฝั่ง NB ก็เลยทำให้ตัวของเขาถูกจัดการลง และก็เหลือเพียงแค่อภิญญาเท่านั้น ที่ต้องรับมือกับผู้เล่นฝั่งตรงข้ามถึง 4 คนด้วยกัน แต่นั่นก็เหมือนกับเป็นการปลดร่างทองของอภิญญา เพราะว่าตัวของเขานั้นได้โผล่มาจัดการผู้เล่นของฝั่งโนบริมสโตนจนหมดทั้ง 4 คน และเป็น headshot ทั้งหมดเลยด้วย เรียกได้เลยว่าลากหัวคมๆเก็บ ace ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
โอ้แล้วเขา
เฮ้ยต้อไหวตัวทัน
โอ้ย
โอ
โอ้
้
ยเป็นจัมปี้
แล้วจำ เอาแล้วครับแล้วอภิญญาก็ double kill จัมปี้กับไม้ทีไปฮะ
เฮ้ย
แล้วอภิญญา triple kill เก็บต้อไปอีกคนเหลือ one on one เรลิตี้ฮะ
อ้าวแบบนี้ค่ะเรียลิตี้ยังไงดีแล้วกู้ โอ้
โอ้ แล้วเป็น ace ครับผม
ย
อภิญญาฮะ
โอ้โหอภิญญาค่ะ
โอ้โห เก็บ ace ไปครับ
เป็นผู้เล่นที่ทำทุกอย่างนะ
ครับ
ไปเก็บบอมวิ่งมาวางเป็นคนครัชให้กับทีม แล้วเก็บเอสไปอีก
จริงครับ
เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยทีเดียว
เหตุการณ์ที่ 4 Last เก็บ Ace และเราก็มาอยู่ในวิสีกันแล้วนะครับ โดยเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมล่ำสามและ NKT โดยในเกมที่ 1 นั้น มันก็เป็นการแข่งขันในแผนที่ Breeze ซึ่งก็เป็นทีม NKT ที่สามารถทำสกอร์ในช่วงต้นเกมไปได้อย่างดี จนกระทั่งมาถึงในช่วงของราวที่ 7 ด้วยความได้เปรียบของทางทีม NKT ก็เลยทำให้การเงินของทางทีมล่ำซำนั้นมีไม่มากพอ และก็ต้องทำการ eco ในราวดังกล่าวไป แต่แผนการเล่นนั้นก็คือทีมล่ำซำจะดันเข้าฝั่ง NKT แต่แล้วทางลาสหนึ่งในผู้เล่นของทีม NKT ก็ได้ใช้ultimate ของตัวละครเชมเบลอร์และใช้ปืนดังกล่าวเก็บศัตรูไปถึง 4 คนด้วยกันในระยะเวลาไม่ถึง 30 วินาทีทำเอาผู้ชมและนักพากย์ถึงกับช็อกในช็อตนี้เป็นอย่างมาก และในท้ายที่สุดนั้นในเกมที่ 1 ก็เป็นทาง NKT ที่สามารถเอาชนะไปได้
ดูตรงนี้ครับผมคิวกอยิงซีคอนโบสแกนเช็ค site ไปครับนำมาก่อนเลยแล้วแลสไปได้ราเฮ่มาได้ก่อนเลยด้วยทัวร์เดอะฟอร์สครับแล้วแลสวางเป้าเราไว้ตรงนี้รู้แล้วว่าข้างหน้ามีเยอะแลสจะเจอกับคิงบูมแลสคิงบูมยังไงแล้ว ยกเป้าต่อมาแล้ว timing พอดีเป๊ะกลับมาก่อนคิงบูมไม่ได้ peek มาฮะ
แต่ยังดีค่ะ ตัดไปได้หนึ่งค่ะ ตัดราเฮไป แล้วตรงนี้เหมือนจะมาตรงกลางโอ้ timing ผ่านไปพอดี นี่ไงเก็บศูนย์ไปดิ
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วได้ยินตรงนี้พอดีแล้วได้002ไปด้วยแล้วได้คิงบูม
เอ้ย เฮ้ย
what
โอ้แล้วแลนเก็บ4ด้วยโทเดฟอร์สอันนี้ครับท่านผู้ชมฮะแล้วเหลือโอเดโอบราวนี่คนเดียวครับเรามาดูตัวนี้คิวคิวคอร์สวาง spike แล้ว NKT ยึด site A ได้แล้วเหลือคนเดียวอีกแล้วครับล่ำซ้ำ
โอ้โห นี่ไงผู้เล่นแชมเบอร์ค่ะแลส ทูเดอร์ฟอร์สอย่างคุ้มนะ คือจังหวะที่เขาได้ยินด้วย แล้วนี่จะได้อีก
เจอโอ
หนึ่งแล้วเป็น ace ไปเลยอะแลส
้โหบอกเลยว่าพี่อาร์มเตรียมทำหน้าได้เลยฮะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับ โอ้โหครับแล้วแลสมาครับ ace จากแลสท่านผู้ชม
เหตุการณ์ที่ 3 เดลเอ็นเก็บ ace ในอันที่ 3 นี้เราก็อยู่ในการแข่งขันคู่ยักษ์ใหญ่ของทีม MITH เจอกับทีมเกลิด้า Esports ในเกมที่ 1 โดยในเกมแรกเป็นเกมที่ทางกาลิด้าสามารถเล่นเข้ากันได้เป็นอย่างดี จนสามารถชนะไปได้ถึง 12 เกมด้วยกัน และเหลือเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น ก็จะสามารถปิดทีม MITH ลงได้ แต่แล้วในราวที่ 16 ของเกมแรกนั้น ทางทีมกาลิดาที่มีการเงินดีกว่า MITH เป็นอย่างมาก และทางทีม MITH เองก็มีเพียงแค่ดีเลนที่มีปืน Vandal ที่ดีกว่าเพื่อน แน่นอนว่าทางกาลิดาก็ใจเย็นและพยายามเล่นแผนแบบช้าๆ ด้วยการเช็คจุด B ของฝั่ง MITH ก่อนที่ตัดสินใจ rotate ไปยังจุด A แต่แล้วเมื่อทางกาลิดาได้ดันเข้าสู่จุด A ได้แล้วนั้น ทางดีเลนก็ได้โผล่มาจัดการผู้เล่นฝั่งกาลิดาคนแล้วคนเล่าจนหมดทีม เรียกได้เลยว่าเป็นหนึ่งใน surprise shot ที่พลิกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเป็นอย่างมาก ที่ในราวต่อมานั้นทางมิดก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับกาลิด้าไป แต่ช็อตที่ดีเลนได้สร้างเอาไว้นั้นก็ถือเป็นหนึ่งช็อตที่ว้าวของการแข่งขันเลยล่ะครับ
เก็บให้ชื่นใจ แล้วจัดไปแบบสวยๆฮะท่านผู้ชมตรงนี้ระเบิดพลังออกมาเช็คตรงนี้ไม่เจอ
โอโดนยังไม่รีบ แล้วเลคอนโบออกไปหลังซ้ายหลังกล่องโดนนั่นน่ะแล้วยิงทิ้งไหมยิงทิ้งก่อนไหมไม่ยิงแล้วโดนเห็นตำแหน่งมาแล้วเดินปาดขวามาจะซ้อนตำแหน่งกันแต่ว่าไม่ได้ line up นะแต่เดลเอ็นเอาไป3เลยยังไงวะหน้าโอ้โหเมื่อกี้
อุ้ย
trade กันไม่ได้เลยแล้วเก็บ4เก็บ5ครับเดลเอ็น
ของจริงกลับมาแล้วนะฮะ เหมือนกับวันนั้นเลยเดลเอ็น ยืนอยู่บนแพลตฟอร์มเหล็กครับเว้นนะฮะ
เหตุการณ์ที่ 2 จัมปี้เก็บ 4 ในที่ 2 นี้ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่สร้างความว้าวให้กับผู้ชมและนักพากย์เป็นอย่างมาก เพราะว่าในคู่ระหว่างทีม 47 Gaming เจอกับ No Brimstone นั้น ทั้งคู่ต่างก็งัดสุดยอดฟอร์มการเล่น จนทำให้ในเกมที่ 2 ค่อนข้างตึงเลยทีเดียว ซึ่งในเกมแรกนั้น ทาง 47 Gaming ก็สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีกว่า และเอาชนะทางทีม No Brimstone ไปได้ แต่แล้วในเกมที่ 2 ราวที่ 16 นั้น มันก็เป็นรอบที่ทั้งสองทีมนั้น ต่างก็full buy กันทั้งคู่ และเมื่อราว 16 เริ่มขึ้นนั้น ทางจัมปี้ผู้เล่นจากทีม No Brimstone ก็ได้เซอร์ไพรส์ช็อตด้วยการเก็บหนึ่งในผู้เล่นของทีม 47 Gaming ไปก่อนคนแรก และนั่นก็เลยทำให้ทางฝั่งของ 47 Gaming ทำการโถม skill จากตัวละครต่างๆเข้าใส่ทางจัมปี้เป็นจำนวนมากทว่าจัมปี้ก็ยังเก็บผู้เล่นฝั่ง 47 ไปได้อีกหนึ่งคน ก่อนที่ในช่วงท้ายตัวของจัมปี้จะโดน ultimate ของบรีชและดูเหมือนจะเสียท่าแล้ว อย่างไรก็ดีทางจัมปี้เองก็ยังหันกลับมายิง 2 ผู้เล่นของทีม 47 Gaming ไปได้อีก ก่อนที่ผู้เล่นคนสุดท้ายของทีม 47 นั้น จะโดนเพื่อนร่วมทีมของจัมปี้จัดการไป เรียกได้เลยว่ามันเป็นช็อตโกงความตาย อย่างที่นักพากย์เขาได้ขนานนามช็อตนี้จริงๆ
โดนตัดไปหลายกระบอกเหมือนกันค่ะเมื่อกี้ ตรงนี้ค่ะ ต่อสแกนหน้า A จัมปี้เอ็กไปรอ แต่โดน stun มาอยู่เอาแล้วใจเกเรเก็บเรตี้ไปแต่จัมปี้ได้มาแล้วถอยกลับมา โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยแต่โกงความตายอะจัมปี้เอ็กค่ะ
โอ้ตรงนี้แล้วจัมปี้โดนโรลลิ่งเข้ามาต่อแล้วจัมปี้เก็บ3จัมปี้เก็บ4เฮ้ยจังหวะนี้เรากดต่อมาเป็นต้องไปเก็บธีรวัตรมาได้ครับแล้วจัมปี้ตรงนี้โอ้โหขนาดโดนทั้งซีเกอร์โดนทั้งโรลลิ่งทันเดอร์ก็ยังเก็บ4ให้สมัครของโนบินสโตนอยู่ดีฮะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
เหตุการณ์ที่ 1 เดเวนเก็บ 4 หนึ่งในเกมที่ตึงที่สุด และ epic ที่สุดของการแข่งขัน Valorant Challenger Thailand อย่างการเจอกันระหว่างทีม MITH และเซอร์เซีย มันก็เป็นหนึ่งในคู่ที่มีคนดูจับตากันเป็นอย่างมาก เพราะว่าทั้งสองทีมนั้นต่างก็มีฝีมือต้นๆอยู่ในระดับของลีก โดยในเกมแรกในการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนั้น มันก็เป็นเกมที่สูสีกันเป็นอย่างมาก ทั้ง 2 ทีมต่างสลับกันแพ้ สลับกันชนะ จนกระทั่งมาถึงราวที่ 24 ของเกมแรก ทางเซอร์เซียก็ได้เล่นเกมรุกใส่ฝั่งของ MITH อย่างหนัก ก่อนที่จะดันเข้าจุด C ของด่าน ทว่าผู้เล่นฝั่งเซอร์เซียนั้น ไม่ได้เห็นว่าทางเดเวนกำลังหลบอยู่ในจุดมุมของ C หลังจากนั้นทาง MITH ก็สามารถยิงจัดการผู้เล่นฝั่งเซอร์เซียไปได้1คน ก่อนที่ทางเดเวนจะโผล่ออกมาเซอร์ไพรส์ผู้เล่นฝั่งเซอร์เซีย จากมุมที่เขาอยู่ และทำการเก็บไปได้ถึง 4 คนด้วยกัน เรียกได้เลยว่ามันเป็นหนึ่งในช็อตที่ดีที่สุดในการแข่งขันเลยด้วย อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากช็อตสวยงามที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ได้มีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อทางภาพที่ถ่ายทอดสดได้ตัดไปยังกล้องของผู้เล่น MITH แล้วก็พบว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ทางเดเวนได้ชูนิ้วกลางขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมสำหรับนักกีฬา Esports เป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นทางต้นสังกัดอย่าง MITH เองก็ได้มีการออกมาแถลงการขอโทษ กับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับทำการลงดาบผู้เล่นในทีมของตัวเองที่ได้กระทำการที่ไม่เหมาะสมออกไปแล้วนั่นเองล่ะครับ
ของดีหรือเปล่าฮะโอเปอเรเตอร์ครับบอกลาก่อยดีกว่านัดเดียวพอไม่ได้คือไม่ฝืน ultimate เอาไว้ซะนะฮะตรงนี้บอกว่า B เนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามา
อุ้ยมุมนี้ค่ะของเดลเอ็น
มันจะหลุดจาก smoke มาปะเนี่ย มันจะหลุด smoke หรือเปล่าแล้วฝ่ายเปิดหัวสแกรี่ไปแล้วยีบอยซ้อนอยู่รหัสซ้ายตรงนี้ไม่มีใครหันเฮ้ยแล้วรีเฟกของ DLN ครับเก็บ
โอ้ย ว้าย
4 ให้กับ MDS overtime ครับ map แรกกับเซอร์เซีย
และนี่ก็คือ 5 ช็อตการยิงโหดในลีก Valorant ไทย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าช็อตโหดแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆสักเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากฝีมือการยิงแล้ว จังหวะและแผนการเล่นก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยทำให้เกิดช็อตแบบนี้ขึ้นมาได้ และถ้าเพื่อนๆ มีช็อตไหนนอกเหนือจากนี้ที่ชื่นชอบแล้วก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ